เดือนใหม่ผมตั้งใจกว่าเดิม หลังจากที่ผมไม่ได้ขึ้นแรงค์ Im มา 3 เดือน ก็ตั้งแต่episode 7 มายังไม่ขึ้นเลยนะครับ แต่ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงบอกเลยว่าเกมนี้เดือดมากนะครับ
เป้าตาแตกไปดิสัตว์
ถึงขนาดมีคนโดนแบนด้วย เอาล่ะ กดไลค์แล้วไปดูกันว่ากด rank solo ขึ้น rank Im ตอนตี4จะเป็นอย่างไร ไปดูกันครับ สดเกือบทุกวันที่ช่อง wakeupruj แวะมาทักทายกันได้ครับ
Shadows traveling.
Go see, go see.
Rotate, rotate, rotate. Pushing, pushing. Nice.
Reloading. Cover going out.
Reloading. Hawk out.
55.
Up blind.
One enemy remaining. Last player standing.
Nice one.
I am sorry. It did not work.
เกมแรกผ่านไปอย่างดี แต่บอกเลยว่าไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นครับ Oh my god.
Last player standing.
Oh,
The fuck?
sorry.
Where the fuck Bando, bro?
Clutch.
Forge us a path, Sky. I'll be right behind you.
Who has the Vandal? Last round.
Keep your eye on target.
Raise?
1v3 with the Vandal, the fuck? How can we lose?
Hawk out.
Yeah, the fuck, bro.
Blinded.
Enemies A.
Hey.
Cover going out.
Reloading. Lock your sight.
Last player standing. Spike down, C.
และอีกหนึ่งช็อตที่จุดประเด็นเดือดในเกมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
30 seconds left.
Enough. Mile, seek them out. Found one. Hawk out. Blinded.
My territory, my rules.
10 seconds left.
That's
One enemy remaining.
สกายคนเดียวครับ เกือบเก็บหมดทั้งทีม และดูสิ่งที่สกายพิมพ์ไปฮะ
Good inventions.
กลัวเหรอ นี่ อ่อนชิป โหดูดิคำหยาบเต็มเลย อีกฝั่งก็ตอบว่า วู้ใช้ ulti หมายถึงกลัวเหรอ ใจเย็นๆ 2023 บ้าไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย สกายก็ยังด่าต่อนะครับ
3A.
Party's over. My ult's ready. Reloading.
One more A.
เฮ้ย
One enemy remaining.
This one I just
Go see. Go see.
Yeah, go see.
Oh, mid.
The fuck.
Spike down. Attacker spawn.
B main, B main.
Teleport's ready.
I'm black.
There you are.
Nice shot.
West.
2A, 2.
Hold out. Blinded. Blocking sight. Time to hunt. Enemy kill. Blocking sight.
One more A.
One side, one side.
Grenade.
One enemy remaining.
Unknown.
Flank. Flank.
Flank, flank.
Spike planted. Cover going out.
ช็อตนี้เหลือผมกับเรส2คนนะครับ เดี๋ยวมาฟังสิ่งที่เรสพูดกันครับ
Enemy spotted A.
Nice one.
I got your back.
สำหรับคนที่งงนะครับ คือเรสได้เอามีดทิ่มลูกตาฝั่งตรงข้ามตายนะครับช็อตเมื่อกี้ ก็เลยเกิดอาการสะใจนะครับ และเพื่อนร่วมทีมก็สะใจแล้วก็เริ่มสงคราม toxic กับอีกฝ่ายครับผม
Enemy spotted C.
Blinding.
Reloading. Okay.
เพื่อนร่วมทีมสกายของคุณได้รับการปิดเสียงการแข่งขันเต็มรูปแบบ เนื่องจากมีการใช้การสื่อสารในทางที่ผิด โปรดรายงานผู้เล่นทุกคนที่มีส่วนร่วมในพฤติกรรมก่อกวนเพื่อช่วยให้ Valorant เป็นประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นสำหรับทุกคน
Cover going out.
Help.
I've got your trail.
Nice shot.
One enemy remaining.
Oh fuck.
Spike down A.
Shadows traveling.
Spike planted. One enemy remaining. Last player standing.
Ultimate is ready.
Nice.
Whoa!
เกือบแล้ว เกือบไม่ตาย
Nice play, bro.
Team Ace.
เกือบแล้ว
History has already forgotten.
Get out of my way.
See.
ดีละ Nice one.
Cover going out.
One enemy remaining.
One more. In a smoke.
<laughs> สวยงาม มีคำนะ
Put your head it, guys. Hello.
<laughs> อยากจะเป็นเหมือนกูต้องมี 800 RR น่าจะหมายถึงรถมอเตอร์ไซค์ครับ อีกฝั่งก็ตอบมาว่าอะไรอ่ะไม่เห็นมีใครถามเลย โอเค และนี่คือช็อตปิดเกมนะครับ มาดูกันว่าสถานการณ์ 3-1 จะเกิดอะไรขึ้นครับ
No.
My territory, my rules.
Run.
Spike planted.
Blinding.
On side. Inside, inside.
Last player standing. One enemy remaining.
Three kills.
Easy.
Cover going out.
Clutch.
GG!
Defenders win.
วู้โปโดเฟส <laughs> เฮ้ยกูชนะเว้ย ขึ้นแรงอิมตอน เฮ้ย กล้องติดไหมโอ้โห กล้องติดกูหัวนมดำปีเลย เปิดไฟครับ เปิดไฟ เอ้ย ไปใส่เสื้อก่อน <laughs> เฮโดโอ้โห กูไลฟ์มาตั้งนานไม่ขึ้นแรงอิม ตีสี่ปะ ตีสี่ทุกคน <laughs> Immortal กลับมาแล้ว โอ้กว่าจะได้โอ้ตะบี้ตะบันเล่นเลยคืนนี้ทั้งคืนเลยนะฮะ นี่ผมเล่นยาวเลยนะทุกคนตั้งแต่กดตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนมั้งนะครับ เล่นยาวเลย1 2 3 4 5 6 6 เกมติดชนะรวด โอ้โห ขึ้น immortal ผมอาจจะเคยขึ้น rank Imm แล้วก็จริงแต่ว่า episode นี้น่าจะยังไม่เคยนะครับที่ผมดีใจเพราะว่าผมไลฟ์มา38 part อะยังไม่ขึ้นนะทุกคน เกือบ40 part ยังไม่แตะ rank Imm เลยเพิ่งมา ขึ้นตอนไม่ไลฟ์ด้วยแหละนะก็เลยดีใจนะครับ ในที่สุด episode 7ก็มีสีแดงมาประดับนะฮะก็คือเราก็จะได้จี้ rank immortal แล้วเนาะ นี่ โอเคได้เวลากันไปเล่น CSGO บ้างแล้วนะครับในที่สุดเราก็ขึ้น rank Imm ได้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ
เป้าตาแตกไปดิสัตว์